สวัสดีค่ะเพื่อนๆเลิกงานแล้ว ลูกๆมาทักทายแม่ในออฟฟิศนะคะน้องแคลร์วิ่งออกไปแล้ว เมื่อเช้าคุณสามีบอกว่าวิลสันพอตรงนิ้วมือน้องมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยสงสัยมันบาดแล้วแต่ว่ามันเป็นแผลแห้งตกสะเก็ดเรียบร้อยแล้ว นะไหนแม่ดูซิว่ามันเป็นอะไร คิดว่าน่าจะเกิดจากเขาไปเล่นหลังบ้านแล้วทีนี้เขาก็ ปีนต้น มะกรูดแล้วมันมีหนามใช่ไหมสงสัยถูกหนามตำเพราะว่าแผลมันแห้งเรียบร้อยแล้ว ก็คงจะเกิดขึ้นเมื่อ2-3วันที่ผ่านมานั่นแหละ เสร็จแล้วเธอก็มานอนเหยียดเล่นอยู่กับแม่นะคะ อะไรลูก นอน เพราะว่าห้องนี้มัน อุ่นใช่ไหมสาวแคลร์น้องแคลร์มาแล้ว แคลร์มานี่ลูกมา มาหาแม่มา หนูอยากเล่น หนูอยากนอนตรงนี้เหรอมา เข้ามาในออฟฟิศแม่ หลังเลิกงานเสร็จมา แคลร์ come here น้องแคลร์มานี่ลูก มา แคลร์ขา ยังง่วงๆอยู่เลยเด็กๆยังง่วง สงสัย เราจะเอาน้องไปนอนอีกห้องหนึ่ง แต่ว่าวิลสันมันชอบมาห้องนี้ หลังเลิกงานเพราะว่า ห้องนี้อุ่นอะร้อนอะพูดง่ายๆ เพราะว่าแมวก็จะชอบแบบอะไรแบบร้อนๆนะเนาะ อ่ะเล่าให้ฟังวันนี้งานนะคะ ก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่หรอก มันก็จะมายุ่งช่วงตอน เย็นๆ อ้าว หาว หาวแล้วก็ปิดปากด้วยไม่อายผู้สาวบอ คุณนอนแล้วเดี๋ยวดูน้องนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยยุ่งอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ มาเรื่อยๆ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยตลกมากเลย ทั้งวันมีแต่ นัดผ่าตัดตา ต้อหิน ต้อกระจก หรือว่า อะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวก eye surgery หมดเลย อย่า เห็นไหมเล็บยาวแล้วห้ามข่วนแม่ เล่นได้แต่ห้ามข่วน วันนี้ก็จะมี เรื่อยๆนะคะ เจอคนไข้ที่แบบเป็น repeated แบบเจอแล้วบ่อยๆ บางคนที่เขามาตัดหูดที่ท้องอะไรเงี้ย วันนี้ก็นัดหมอมาดู แผลพวก incision ให้หมอเอา stitch เนี่ยค่ะ แยกออก แล้วหมอเขาก็บอกว่าให้ ผิวหนังตรงที่เขาตัดหูดตรงท้องออกไป มันเป็นก้อนใหญ่ๆใช่ไหมแบบมันโป้มืออะไรเงี้ย ก็ให้มันเจออากาศบ้าง แล้วบางคนเขาก็บอกว่าเนี่ยอยู่ดีก็ ก้มลงไปเก็บของ แล้วก็มันก็ปวดหลังขึ้นมา เราก็นึกว่ามันเป็น sciatica นะคะ ก็คือเหมือนเส้นประสาทมัน pinch ไปในกล้ามเนื้อใช่ไหมไม่ใช่เส้นประสาทมันกดทับ แต่ว่ามันเกิดจาก พวก lumbar sprain ก็คือหมอนรองกระดูก เวลาก้มลงไปอยู่แล้วมันกระตุกกล้ามเนื้อมันเกิด spasm ขึ้นมา มันกระตุกขึ้นมาอะไรพวกเนี้ย หมอก็ให้กินพวก muscle relaxer ออกยาให้ใหม่ บางคนเขามียามาจากเมืองไทย แต่ว่าเพื่อความง่ายแล้วก็ความสะดวกก็เอายาที่นี่แหละให้หมอเขาสั่งยาให้แล้วก็ไปรับที่ pharmacy ที่คนไข้เขาปกติไปรับ แล้วก็กินพวกยา Tylenol ไม่ใช่ Tylenol ibuprofen หรือว่า พวก Aleve นะคะ มันจะเป็นพวก anti inflammatory ก็คือป้องกันไม่ให้มันมีอาการบวมอักเสบ ทานไป แล้วถ้าหากว่าประมาณ 10 วันไม่เกิน 2 อาทิตย์แล้วอาการมันไม่ดีขึ้นก็กลับมาหาหมอคำแนะนำต่อไปก็คือ ก็คงให้ไปทำกายภาพบำบัด physical therapy นะคะ เพราะว่ามันก็เกิดขึ้นอะแล้วก็มีคนไข้คนหนึ่งนะคะ สูงอายุมากแล้วอายุแบบเกือบ 80 ปี ตอนแรกก็มาหาหมอเพราะว่า เขาปวดเท้าที่ฝ่าเท้า แล้วทีนี้ คุณยายแกก็คุณป้าเรียกป้ากันแล้วกัน เพราะว่าอายุเขาก็รุ่นราวคราวเดียวกับแม่เราเนาะ บอกว่าคุณแม่เขาก็ปวด ตอนแรกก็ดูเหมือนไม่มีอาการนั้นนึกว่ามาหาหมอที่ สถานที่คลินิกหมออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็จะดูเหมือน แบบมีอาการเจ็บปวดตามประสาคนแก่เนาะแบบเท้าบวม เท้ามันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเดินแล้วมันลงฝ่าเท้าแล้วมันก็รู้สึกเจ็บแสบร้อนอะไรแล้วก็แปลอธิบายไปตามที่คนไข้บอกนะคะบอกอาการ แต่ว่าพอถามเรื่องสุขภาพจิตอะไรเงี้ยเพราะว่าที่โรงพยาบาลที่นี่หรือว่าเราไปหาหมอที่นี่เขาก็จะถามเกี่ยวกับสุขภาพจิตคนไข้ด้วย เป็นการประเมินทั้งสุขภาพกาย สุขภาพ จิต หรือว่าพวก mental health ด้วยว่าเป็นยังไง คุณยายแกก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาเลย บอกว่าสามีแกพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คนแก่อยู่ด้วยกันเนาะอยู่แต่งงานกันมาด้วยกันเกือบ 40-50 ปีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจอยู่ว่าบางทีมันอาจจะมีการพูดแบบไม่รักษาน้ำใจกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็ทำให้เขามีความรู้สึกเศร้า เหมือนอยากจะฆ่าตัวตุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ที่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นคำถามทั่วไปนะคะ เวลาเราไปหาหมอที่โรงพยาบาล เวลาเขาเช็คอินเขาก็จะสกรีนพวก mental health อะไรของพวกเราด้วยว่ามันเป็นยังไง ตอนแรกเราก็ดูอาการว่า อ้าวนึกว่าคุณยายแกมาหาแค่ อาการบวมปวดเท้าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคุยเรื่องปัญหาครอบครัวขึ้นมา แล้วแกก็ร้องห่มร้องไห้ไปเลย แต่ว่าพยาบาลหรือว่าที่สถานรักษาพยาบาลคลินิกอะไรพวกนี้เขาก็จะ โอเคขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็จะแนะนำให้ คนไข้นี่แหละไปคุยกับ social worker หรือว่านักสังคมสงเคราะห์ ของโรงพยาบาล เพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว คือเวลาเราไปโรงพยาบาลที่นี่ใช่ไหม ข้อมูลอะไรที่เราให้เขา เขาก็จะให้ข้อมูลนั่นแหละ เอามาช่วยเหลือเรานะคะ ก็จะมีพวก resource พวกทรัพยากร เจ้าหน้าที่ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มาช่วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าอะไรที่เราเปิดเผยหรือว่าคุยกับคุณหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาล ก็เหมือนเราไปหาทนาย มันเป็น confidential ก็คือเป็นความลับระหว่างเขากับเราแค่นั้น ไม่สามารถเปิดเผยให้กับใครได้นะคะ อย่างกรณีของคุณยายนี่แกก็กลัวสามีแกที่อายุมากกว่าเยอะๆ จะรับรู้ว่ามาหาหมอแล้วก็คุยเรื่องปัญหาครอบครัว เพราะว่าผัวแกก็จะขู่บ่อยๆเนาะ คนอายุมาก อารมณ์ร้ายขึ้นมาพูดอะไรมา แล้วก็ทำให้คุณยายแกรู้สึกไม่ดี เหมือนไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย เหมือนเขาไม่ให้ทำอะไร ให้ไปได้แต่วัดแค่วันอาทิตย์ ซึ่งแกก็ไม่มีปัญหา เขาไม่ให้เราทำงาน เขาไม่ให้เราไปคบคนโน้นคนนี้ แล้วก็เวลาเขาไม่พอใจอะไรขึ้นมา ทั้งๆที่คุณยาย อันนี้เป็นฟังความข้างเดียวนะ เราก็ไม่ได้ฟังสองข้าง เพราะว่าจากข้อมูลของคนไข้เนาะ มันก็ต้องฟังหลายๆฝ่าย แต่ว่าจากที่เราแปลวันนี้เขาก็จะบอกว่า เนี่ยบางทีสามีเขาก็ขู่นะ ขนาดอายุมากแล้วเนี่ย ดูแลกันมาตั้งหลายปี อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี บางทีก็ขู่ว่าจะให้กลับเมืองไทยไปเลย ซื้อตั๋วขาเดียวแล้วก็ไม่ให้กลับ แล้วก็จะไม่ให้เงิน ไม่สนับสนุน ไม่ช่วยอะไรอีกแล้ว บางทีแกก็รู้สึกตัดพ้อต่อว่า แล้วก็รู้สึกเศร้า ตอนแรกเราก็ฟังก็นึกว่าแบบเหมือนระบายเฉยๆ แต่ว่าพอถามพยาบาลถามคำถามมากๆ ลึกๆเข้าไปแล้วว่า อ้าว แกมีความคิดที่อยากจะทำร้ายตัวเองเหมือนฆ่าตัวตุยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องหาหน่วยงานเจ้าหน้าที่ที่เขามีอยู่แล้วแหละที่โรงพยาบาลที่นี่ หรือว่าสถานพยาบาลที่นี่เขาให้ความช่วยเหลือคนไข้อยู่แล้ว เราให้ข้อมูลเขาก็จะมาช่วยอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้แหละก็จะเป็นคออันสุดท้าย อันไม่ใช่สิ อันสุดท้ายก็จะเป็นคนไข้ที่ว่าก้มลงไปหยิบของแล้วแบบ เอ้ย หลังมันเหมือนกล้ามเนื้อมันกระตุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหมอเขาก็ให้ยา muscle relaxer ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็บอกให้ไปกินคู่กับพวก Aleve พวก ibuprofen นะคะ Aleve ibuprofen มันจะเป็นพวก anti inflammatory ยาป้องกันอาการบวม สามารถซื้อได้จากร้านขายยาทั่วไป แล้วก็ลองทานดูนะคะ แล้วก็พยายามขยับตัวบอก เพราะว่ามันเป็นตรงไอ้ lumbar นะคะ ตรงกระดูกหมอนรองกระดูกเนี่ย <laughs> มันเจ็บ <laughs> ก้มลงผิดที่ชีวิตเปลี่ยนจริงๆอะไรประมาณนั้น เราก็เรียนรู้จากเวลาคนไข้ไปหาหมอนะคะ แล้วก็เอามาปฏิบัติใช้กับชีวิตส่วนตัวประจำวันของเรา อย่างเช่น เวลาคนไข้อายุมากขึ้นใช่ไหม เขาก็จะมีโรคประจำตัวหลายๆอย่าง อย่างเช่นพวก diabetes เบาหวาน high blood pressure ความดัน หรือว่าคอเลสเตอรอล พวกไขมันอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะแนะนำให้กินอาหารโน่นอาหารนี่ เราก็พยายามฟังแล้วก็มาปฏิบัติใช้เรื่องออกกำลังกายด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่ายิ่งอายุมากขึ้นเราต้องดูแลรักษาตัวเองมากๆขึ้นด้วยเนาะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแค่วันนี้แหละ พอดีน้องแมว น้องวิลสันเข้ามาก็เลยได้อัดวิดีโอเล่าให้ฟังวันนี้นะ กลอนก็ไม่ค่อยได้เขียนนะคะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยเล่า วันนี้ก็จะเปลี่ยนภาษาพูดทั้งไทยทั้งลาวไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ว่าช่วงนี้พูดภาษาไทยมากหน่อยก็จะ <laughs> กลายเป็นวิดีโอภาษาไทยไปนะคะ แต่ว่าช่วงไหนพูดลาวมาก หรือว่าใช้บริการแปลเป็นภาษาลาวมากขึ้น เราก็จะอัดวิดีโอเป็นภาษาลาว แต่ว่าตอนนี้ก็ฟังทั้งสองภาษาไปก่อนนะคะ มีไทยบ้างลาวบ้าง อังกฤษบ้าง ตามอำเภอใจของเราเองนี่แหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอทุกคนมีความสุขมากนะคะ สวัสดีค่ะ